สวัสดีครับ วันนี้ปามาเข้าครัวครับ ทอดป๋าตะเพียนครับผม โอ้ย น้ำมันแตก ทอดป๋าตะเพียนครับ ป๋าตะเพียนตกมาตะวาเนาะ ก็นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ใส่บั้งเรียบร้อยนะครับ ทอดกรอบๆ เดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้มกันเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆทอดไปก่อนนะครับเนาะ นี่ก็หอมหัวแดงครับ ช่วงนี้ราคาถูกนะครับ 3 โล 100 นี่ซื้อมา 3 โลครับผม ไปตลาดมาแต่เจ๊าครับ โอ้ เดี๋ยวกลับด้านป๋าก่อนนะครับเด้อ เริ่มเหลืองละ นี่กลับด้านมาแล้วครับ ก็บ่ฮู้เยียะหยังกิ๋นครับเนาะ กิ๋นง่ายๆนี่แหละ ป๋าทอด มีแคลเซียมนะครับ กิ๋นทั้งก้างนะ กิ๋นทั้งก้างเลย <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศหนาวก็เริ่มจะจางๆ ไปพ่องละครับ หลังบ้านตอนนี้ก็แดดสาดเข้ามาเต็มๆเลยนะครับ นะครับ หลังจากตี้ทอดป๋าเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวมาตำน้ำพริกครับ ทำน้ำจิ้มกั๋นเนาะ ก็มีแค่นี้เองครับ กระเทียม พริกแด้ หรือว่าพริกขี้หนูเนาะ มะนาว น้ำป๋า เนี่ยครับ ผมจะใส่หมอกเอี้ย ทำแบบบ้านๆเฮาเนี่ย ง่ายๆ ถ้าท่านไหนชอบความหวานก็เติมน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายได้นะครับ แต่สำหรับตั๋วผมแล้วบ่ค่อยชอบหวานนะครับ จะบ่ใส่เลยนะฮะ จะใส่แบบ จะเอาเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะครับ สามรสแค่นี้เองนะครับ นี่ครับ ผมก็ตำแบบหยาบๆนะครับ แล้วก็บีบมะนาวเข้าใส่เลย นี่ ง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันมันนะครับ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม นี่สามรสของผม ก็น้ำปลา นี่ แบบนี้เลยนะครับผม คน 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 คนให้เข้ากัน นี่ฮะ ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้ม เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวมาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่นะ โอ้ กิ๋นกับป๋าทอดกรอบๆ ใหม่ๆเนี่ย อร่อยครับ ทำกิ๋นกั๋นแบบง่ายๆ แนวบ้านๆนะครับเนาะ นี่เรียบร้อยครับ นี่ปลาทอดเรียบร้อยละ นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แล้วครับ ปลาตะเพียนทอดกรอบ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับผม เจอกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ